นี่ไงได้ต่างประเทศมาเยอะ
แม่ง อยู่กับเชอรีนมากดิที่หาย โอเคเชี่ยเต็มหัวกูเลยช็อตนี้แป๊บนึง
หัวแตกเหมือนกันหัวมันแตกเหมือนกัน เฮ้ยติดอะไรวะมันจะน้ำมัน
โทรไปทั้งน้องหนูดู
เฮ้ยขวาง
อุ้ยหลังยิงหลังยิงหลังยิง รีบลงนะ ลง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  เที่ยงเอาโอเคคุณสาม
เอ้ย number four why you why you not
วายูวายู เฮ้ย เอ็ม จี เอ็ม จี โอ้ยเฮียกูจะแตก ตายหนึ่ง น่าจะน็อกหนึ่งป่ะตัวนี้ไม่น็อก
ไม่ไม่ไม่
มีหลังบ้านนะตัวนี้หลังบ้านเล็กอะ
อยู่ยิงประตูทิ้งให้หน่อยดิสวยน็อก
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง ผมระเบิดน็อก
ไปเดินเดินหลังบ้าน
ฝั่งคอน ตัว นี้คอนฟ้าน้อง
Form up on me.
ของข้างขวาเหรอ
ฟ้าเด็ดให้ เออพี่เด็ดให้
Enemies ahead.
กดอยู่
น็อกน็อกเดี๋ยวกูดึงเพื่อนแป๊บนึงนะ
Enemies ahead.
โอเคโอเคโอเค
Awesome.
มาร์กอะไรอ่ะคนเหรอ
เออ
คนเหรอข้างบนอ่ะ
เฮ้ย เชี่
เออข้างหลัง
Enemies ahead.
ยเอดับ
มาไง
อ๋อ อ๋อดูแดนเอ้ย
ตรงตรงตรงพี่หลบได้ตรงพี่หลบได้แต่ต้องสโมกดึง ต้องสโมกให้พี่คานกรอบการกลับก่อน
โอเคโอเค
ไอ้มันยิงเหี้ยวะ
ถึงปะพี่ตู
ตาม
Watch out!
ไม่ถึง
มันบดปะ ไอ้สมองให้ตัว
โอ้ไปสามลูกอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
พี่โจผมจะไปซัดบ้านข้างๆอ่ะตัวเดียว
เดี๋ยวพี่ชุบสู้ก่อน
ตัวท้าย ลุบเลย
เชื่อผมไม่ได้เก็บเอดับในกล่องมาว่ะ
เชี่ย ปั๊มเขาซัดกันวะ
เฮ้ย number four give me your เอดับ bro
Awesome.
เดี๋ยวปั๊มแล้ว สองตี ใส่ละ
เชี่ยเพื่อนเอาเอดับไปหมดเลย This fucking shit
อยู่ในปั๊มว่ะ
อืมผมวิ่งมาละ
เฮ้ย number four you can give me your your เอ ดับเบิลยู เอ็ม bro ส่งแล้วกูไม่ได้เล่นแน่เอดับเฮ้ยทีมทีม
Watch out!
อยู่หลังปั๊ม
ใช่ไอ้ข้าง หลังทิม
Enemies ahead!
ไม่ได้ช่วยนะ
ผมไปผมไป
ต้องออกมา
เอาตีหนึ่ง
โอเคแล้วก็เหลือแค่นี้แหละ
บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
Marked a location.
ต้องผมยังมีอีกนี่มันสองตีอ่ะ ใช่ป่าวมันหนีกันอ่ะไปมีอีกมีอีก ผมไหวผมไหว
เป็นกี่ตัว
เยอะเยอะเยอะ
ตูเล่นนี่ก่อนเดี๋ยวพี่ชุบก่อน
อืม
โอ้โหยังเจ็บ
ตามปะ
ไม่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 ตามไม่ให้มันเจ็บมากพี่ขับมาเลย จอดตรงนี้ผมได้มันแต่เพื่อนอยู่
ไปลงเลยปืนล่วง
มันมาข้างล่างพี่โจเดินขวาล่างอ่ะตัวเดียวแต่ที่เหลือแต่เพื่อน
Watch out!
สวยแล้วก็ที่เหลือแต่เพื่อนอยู่แต่ผมได้ มันอยู่เนินถัดไปอะสองสองเนินถัดไป ช่อมเกือบส่วนแตกสามสามตัวเลยนะพี่โจ เอ้า
เออเออ
โดนเนต ทำมาตัวนึงเหลือสอง
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวชิบหายละ มันน็อกไปสองละ
น้อง สวย
ไปช่วยตรง
ไม่เก็บของแล้วไปเชิญ
ทันนัว
ทันทันทันเพื่อนมาดึงละ no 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 not smoke come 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 revive revive
ขับให้หน่อย
หลังสามชั้นเลยน็อกน็อกไปสองแล้วตอนนี้มันดึงกันอยู่อีกตัวหนึ่งน่าจะเพิ่งปั๊มยาเสร็จ
พี่ชิดเนินได้ปะ
Wait.
คิดเนินไหนเนินซ้ายเหรอเนินซ้ายอะได้เนินซ้ายได้เนินนั้น
ได้เนินหลังบ้านอ่ะ โอเค
เนินซ้ายของหลังบ้านอะได้เนิน
Form up on me.
เนี้ย
Watch out!
จัดฮะ
อ๋อสามชั้นนี้เลยเหรอ
ไป วันนี้เตรียมสเปรย์
เชื่อมันอยู่โล่ง เจ็บตัวโดดอะผ่านไปเดียว
อุ้ยแฟดเฮีย
บวยหลังบ้าน นี้
Watch out!
โอเค ไอเชี่ยหลัง airdrop อีกคนนึง
นี่จะตาย
หลัง airdrop เจ็บมากหลัง airdrop เจ็บมากชันทำเลยทำยา
ตาย
สวย
เบอร์สี่ดึงหน่อยน้อง
โอ้โหกูไม่มีหมวกเลย
แจ๋วแจ๋วสมองให้ ไอเคมเอา ไอในแข่งไม่ได้ยิงนะไอ้เหี้ย
<laughs>
เจ็บใจมาก
อะไร reset reset ดิ
หลายวันวะเออ เซ็ตน้องไอเซ็ต
กิ๊กแฟมยังทำได้ดิ ก็ดูนี่กิ๊กแฟมโคตรเอาอ่ะพี่ทูเห็นปะจากคะแนนที่แบบ อยู่ข้างล่างอะ
เออ
ได้ดูไปเลยไอ้ทู
ดูผ่านๆนะดิไม่ได้ดูแบบนานนะดิ
เจ็ดสิบแต้มอ่ะวันเนี้ยกิ๊กแฟมอ่ะจากสิบหกอ่ะจากสิบหกแต้มอ่ะ ที่ที่สุดท้ายมาที่สี่อ่ะ
เนี่ยเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ปะวะ
จริง
จริง
จริงจริงเปล่าไม่รู้
จริง
โทนี่บอกรอบนี้ยังไม่เอาจริง
เฮ้ยใจเย็นแค่นี้ผมก็โดนด่าหมดแล้วพี่
จริงรอบไฟนอลไฟนอล
เอาคนเราต้องมีความมั่นใจดิวะ มันต้องไปยังไงอะต้องไปแบบไม่มั่นใจโอ้โหรอบนี้ผมจะทำไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ดิวะมันก็ต้องแบบไอ้นี่ดิ
ไปดีกว่าไป
เออแบบรอบนี้ผมมาแน่ผมเอา
ลักกูมา
เออ
ไป let's go รถเราอยู่ไหนวะหลัง
อยากกลับมาเล่นแปดห้า ทำได้แล้วทำได้แล้วทำได้ไหวชิวโอ้โหช่องแชทที่ทำผมมีกำลังใจดิ เอาคนคนคนดูมั่นใจผมก็มั่นใจมาดิ
เชื่อคำว่ามาดิมาดินี่กูรู้เลยว่าติดมาจากใคร
เฮ้ย โอ้ไหวไปเปล่า
มาดิมาดิ เธออย่าจามเสียงมันดัง
สัส
<laughs>
กูต้องทำยังไงไม่ให้ชามเสียงไม่ดัง
ฮัชิว
ทิว
ฮัชิว ที่นั่งนั่งกันอยู่เนี่ยมีน้ำมันไปดิ
โนเวทิ้งไปละ
โอเคนักล่าของจริง
แม่งหนักไอ้เหี้ย เหลือสิบคนเอง เหลือหกอ่ะ
ใช่เมื่อกี้คือเพื่อนสวนให้ผมได้ทุกคนทุกตัวเลยนะแต่เพื่อนแบบเลือกที่จะไม่สวนแล้วนั่งรอดึงผมอย่างเดียว
เอาก็ตัวตึงวาย จี อ่ะ
ดีแล้วดีแล้ว
กูเหลือเชื่อจ้ะ
ตัวตึง วาย จี ไง
เล่นแล้วพอเหรอ
เอาเล่นท่ายอม
อ่ะ
น้ำมันหมดเหรอ
เออ
มีน้ำมันมีน้ำมันขึ้นมาดีไปไหนเฮ้ย
เอา
หนุ่ม ฮัลโหลตัวติ่ง วาย จี come here bro ไอ้ร้อนในนี่มันเกิดจากอะไรวะทำไมอยู่ดีผมเป็นอีกแล้ววะ
ผมไม่ได้เป็นมาหลายเดือนแล้วอ่ะพี่ซู
น้ำน้อย
ผมถ้าผมจะเป็นคือผมแกะปากอ่ะ
โห ผมกินน้ำเยอะนะเว้ยวันหนึ่งผมกินเป็นลิตรเลยนะพี่โจ้
Marked a location.
กินอย่างน้อยวันละสองลิตรเลย
พี่แกะปากเปล่า
เออเออเออพี่แกะริมฝีปากอ่ะ
Marked a location.
นั่นแหละเป็นทำให้เป็นเหมือนกัน
เออ เขากินน้ำน้อยไว้ปากเลย
โห
อย่างน้อยต้องวันละสองลิตรอ่ะตอนที่
เยอะเยอะผมกินเยอะน้ำอ่ะ
อะไรอ่ะคนเหรอ
เพราะว่าเรานอนดึกอะไร
คนแหละ
เอ้ยนอนก็ไม่ดึกนะเดี๋ยวนี้สี่ทุ่มห้าทุ่มก็นอนแล้วเนี่ยมีวันเนี้ยที่เลยเลทมาเนี่ย
ห้องน้ำเหรอ
อ๋อ airdrop ไม่ใช่ airdrop airdrop ตัวนี้ไม่ใช่
ไม่ไม่ผมจะลองปลา
เออแต่ไอโทนี่เน็ตแม่นอยู่นะ
เน็ตเน็ตแม่นเหรอพี่ไม่ได้ทักน็อก
เอา นี่ดูลูกผม โบ๊ะ
ของพี่โจ้เลยคนดูดูดิ
ของกูอยู่ห้องน้ำเมื่อกี้ของไอ้ซูเลย
ไม่ไม่ของของผมปลาก่อนพี่ของพี่มันจะไปถึงก่อนผมได้ไงเหลือเชื่อโคตรเหลี่ยม
รถมารถมาข้างหน้าบักกี้โหขับแบบปาระเบิดอยู่ดีก็มีรถมาให้ยิง
มาดิเออวัดสุดมาดิบอมนะครับ
เฮ้ยรถจอดพี่
Watch out!
ไม่ใช่รถคนนั้นหรอที่บนเนินตอนแรกอ่ะ
คนไหนอะ หลายคนได้ดีพี่โจ้อะ
Watch out!
อันนี้มันมันกัดไม่เลือกหรอ
เออเนี่ยแต่มึงโดนกู
เปลี่ยนจากผมโดนโดนพี่เป็น ทุกทุกทีมที่ไม่ใช่ประเทศไทยพรุ่งนี้โดนพี่ได้ปะ
มันโดนอยู่แล้วพวกนั้นอะ
มันตาแดงงั้นอะ
เออโทนี่มันบอกว่าเขาดึงแบบไอ้ริมฝีปากอะเล่นแล้วมันจะเป็นร้อนในจริงเหรอวะ
ใช่ผมเป็นผมเป็นเอ้าผมผมเป็นโคตรบ่อยอะพี่ไผ่เนี่ยชอบดึงชอบแบบไอ้นี่เล่นอะเป็นเต็มเลย
เออ
ก็ปากมันแตกนะพี่มันก็เลยเป็นร้อนใน
อ๋อก็คือเหมือนแบบดึงเอาฟันกัดไอ้เยื่อบุออกเหรอ
อืมใช่
เฮ้ยอันนั้นอันนั้นอ่ะไม่อันนั้นอ่ะไม่ได้ทำ
ฟันมันไม่แปลงด้วยไอ้ซัว
แต่ริม ก็เฮียแล้วพี่
ไม่เอาเอานิ้วดึงก็เป็นเหมือนกัน
<laughs>
เอาเอามืออะมือดึงอะนิ้วดึง
ฟันไม่แปลงก็แมงละดิ
เฮ้ยซ้ายซ้ายบนขวาบนนี่รถปะ
โอ้น้ำมันรถหมดเลยอะ
อ้าวหมดอีกแล้ว
ขับยังไงนี่
Hello number four
ก็ขับอย่างเงี้ยแหละที่หลังก็มาขับเอง
<laughs>
Hello number four โคตรหยิ่งเลยนะเว้ย
โอ้วิ่งช้า จบ
number four
อืมโทนี่
Hello number four
ติดไม่ได้ติดตามเหรอวะมัน เอาออกเราดิ
ไม่ได้ติดตามน้อง
ไม่มันเอาออกเองเขาจะไปกดยกเลิกน้องมันทำไมล่ะ
อ้าวไม่ยอมติดตาม จริงๆมันเอาออกเองเป็นเป็นจริง โอ้พี่ไม่ติดตามผมเศร้าอ่ะ
โอ้ยไอ้นี่ก็ลูกอีอีเถียงเนาะ
เศร้าอ่ะ Hello Hello
คือจะเอาผิดให้ได้ว่างั้น
เออมันจะเอาผิดให้ได้ว่างั้นน่ะ
มือสกปรกแล้วจับปากกินเค็มไม่แปรงฟันเนี่ยพี่ซูคนดูบอกแล้ว
<laughs> บอกไอ้เหี้ยอะไรตัว
เออ
กูเหลือเชื่อใส่กูสุดเกิน
แล้วส่วนตกมก
เอออย่าฟังไปเลยฮัลโหล
เป็นกุยอ่ะตัว ไอ้ฟ้าบอกเป็นกุยคืออะไร
เหม็นกุยเหรอ
อะไรนะวัน
กุยเหรอพี่โจกุย แปลว่าอะไรวะ
Marked a location.
เราแบบ เหม็นมากๆอะมั้ง
mark อะไรกันเนี่ยมัน
เหม็นมาก
mark อะไรกันเนี่ย อุ้ย
อยากลงอยากลงรูเหรอเพื่อน
คนเหรอ mark อะไรมัน mark หลอกเราดิโคตรเหลี่ยมเลย
ๆมึงหลอกไงไอ้กูเคก
ไม่รู้
Marked a location.
อ๋อมาร์กเล่นแล้วยิงยะ
นี่ก็มากมั่วมากซั่วไปหมด
ระเบิดใส่สักทีดิไม่ไหวแล้ว
อุ้ยโทนี่
Marked a location.
เอฟ ซี มึงมาแล้วน่ะคนใหม่ล่าสุดอะ แวนดี้อะ
กาก คนคนมารับผมเนี่ย
<laughs>
ธงธงพม่าด้วยนะธงวายดีด้วยนะ
เอาไปหนึ่งหมับ
เอาไปอีกตัว
Marked a location.
<laughs> เอาไปหนึ่งหมับ
เฮ้ยมีรถ โอ้ยเต็มเลยไอ้เหี้ยรถอะ
เฮ้ยพี่โจเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
เรียบกูเรียบ
เอาโอ้
เจ็บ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 มาก
แล้วว่าผมไม่มีรถ
โอ้เหลือเชื่อแม่งไม่ครบเลย
ขออะไรเราผมไม่มีรถ โอ้โหตัวตึงโปรลีก
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจอดแบบโล่งๆเลยไอ้สู
น้ำมันมันหมดน้ำมันหมด
มึงก็ทิ่มบ้านไปเลยสิน้อง
น้ำมันมันหมดพอดีเอาหมูทีหลังก็ขับเองแล้วกันนะ คนเรา
เฮ้ยเว้ย กับแนวอยู่เว้ย
ไม่เข้าวงเหรอวะ
มันอยู่นอกวง
พรุ่งนี้กูฉีดวัคซีน อยากโดนด่าไหม
เบาๆ ไอ้โทนี่ stream อยู่
อุ้ยอย่างคม นี่ไงได้ต่างประเทศมาเยอะ
แม่ง อยู่กับเชอรีนมากดึกชิบหาย
นึกว่าขับคนเดียว
มีทั้งหมดสามตัว
Awesome.
ข้างบนนะสอง
มันน็อกวงไปตัวหนึ่งแล้ว
อ้าวจบแต่ตัวเดียว
ไม่อ่านฟีดนะ เฮ้ยต่างประเทศยิงรถโคตรคมอ่ะพี่ซู
ไม่ได้อ่านอะทำไม
ใช่เหรอ
เออยิงเป็นล่วงอ่ะ แบบสามร้อยเมตรมันเอาหมดอ่ะเหมาหมดอ่ะ
เปิดกรอบเปล่า
ไมเฟนกูน็อกแน่ดิ
บุปืนนี้เอาไปถือเดินชาร์จแม่งแบบยังไงก็ชนะ เนี่ยดูดิ ที่มันแบบแพ้ยากมากไอ้ปืนเนี่ย
อยู่ที่คนยิงก็ดีผมว่า
แต่เองแพ้เมื่อกี้มันก็ถือ
แพ้อะไรผมส่วนตัวแรกแตกตัวที่สองก็เกือบ
We're the best.
เอ้ยเลือดสารสวนสามสวนสิบอ่ะ
แตก เรื่องของพี่เหอะ
ปั่นดีว่ะ
พี่ตัว